ชาวเน็ตสับเละ นาทีแพรรี่ถูกลีน่าจังหยามศักดิ์ศรีกระชากวิกผมต่อหน้าสื่อกลายเป็นดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียล เมื่อแพรรี่ไพรวัลย์ได้ไลฟ์สดกลางดึก เดือดจัดถูกลีน่าจังเนี่ยดึงวิกผมจนหลุด ระหว่างถ่ายทำรายการของพิธีกรดัง มดดำคชาภา จนชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย บอกว่าการดึงวิก LGBT เนี่ยมันถือเป็นการเหยียดหยาม เหมือนผู้หญิงโดนเปิดกระโปรง โดยแพรรี่ได้กล่าวในบางส่วนว่าวันนี้ได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำ เป็นรายการช่อง YouTube แล้วก็ได้ไปบ้านพี่มดดำ โดยไม่รู้ว่าลีน่าจังเนี่ยจะมาถ่ายรายการด้วย แต่ว่าเป็นคนละเทปกัน ซึ่งก็จะถ่ายจบอยู่แล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกับคนอย่างลีน่าจังอีก เพราะเคยให้อภัยกันไปแล้ว แต่เนี่ยเล่นกับเราเกินเบอร์ อยู่ดีๆ มากระชากวิกเรา ถือเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรี แล้วก็ยังบอกด้วยว่า ดิฉันเนี่ยไม่มีทางให้อภัยคุณแล้ว คุณกับดิฉันไม่มีทางร่วมงานกันอีก โดยแพรรี่ได้บอกเอาไว้ แล้วก็ยังบอกด้วยอีกว่าเนี่ยก็คือเป็นพฤติกรรมที่ต่ำทราม ไม่ควรลอกเลียนแบบนั่นเองละค่ะ